ตำนานยายสา สำหรับตำนานของยายสาที่นายคามิน เลิศชัยประเสริฐ ศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานต้องการสื่อเรื่องราวของผู้หญิงชราคนหนึ่ง ที่มีตัวตนอยู่จริง เป็นชาวจังหวัดกระบี่ วัย แปดสิบเก้า ปีที่ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ประทับใจคำพูดที่ว่า อยู่ก็ไม่กลัว ตายก็ไม่กลัว จึงเลือกเรื่องราวของเธอมานำเสนอเป็นตัวแทนของมนุษย์ที่วันหนึ่งก็จะมาถึงจุดนี้เช่นกัน และเธอก็เป็นผู้ศรัทธาในความรักโดยเฝ้าคอยสามีที่ล่องเรือสู่ท้องทะเลด้วยความหวัง รอตั้งแต่เช้ายันค่ำ โดยศิลปินได้สร้างกล่องขนาดใหญ่แทนถ้ำผิวด้านนอกมันวาว ด้านในมืดมืดทึบ จัดวางถ้ำไว้ริมหน้าผา ด้านหน้าเป็นทะเลกว้าง ส่วนภายในว่างเปล่ามีเพียงหุ่นกับเงาของยายสา ที่จัดวางอย่างลงตัวและหันหน้าออกทะเลสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกได้อย่างดี จากการสอบถามนายเจตอายุ สามสิบสี่ ปี นักท่องเที่ยวเล่าว่าตนมาทำงานที่จังหวัดกระบี่มานานกว่า สี่ ปีแล้ว ที่ผ่านมาเคยได้ยินชื่อของยายสา แต่ไม่รู้ว่าแกเป็นใคร หรืออยู่ตรงไหน เคยเห็นแต่ในติ๊กต็อก จึงได้ออกมาหาที่อยู่ของแก จนมาพบที่อ่าวนาง จึงรู้สึกดีใจที่ได้พบรูปปั้นเหมือนจริงมาก และรู้สึกเหมือนกับมาเจอเหตุการณ์จริงๆ ที่ผ่านมาได้รับรู้จากชาวบ้านว่าประวัติความเป็นมาของยายสาเป็นอย่างไร รู้สึกประทับใจมากเหมือนกัน ยายสามีตัวตนอยู่จริง และฝากไปยังคนที่ไปเที่ยวช่วยกันดูแล เพราะปัจจุบันมีสภาพเสื่อมโทรมไปมาก